สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ ในวันนี้คลิปนี้นะคะ JK โน นำเสนอเป็นที่ดินสวนลำไยค่ะทุกท่าน เนื้อที่ขนาด 3 ไร่ 3 งาน 86 ตารางวาค่ะ บนพื้นที่นะคะมีต้นลำไย 150 ต้น มีน้ำ มีไฟฟ้าพร้อมเลยค่ะ ได้วางระบบน้ำสปริงเกอร์เรียบร้อยเลยนะคะ หน้าแปลงที่ดินกว้างติดถนน 150 เมตร เหมาะสำหรับการทำบ้านสวนเลยนะคะทุกท่าน มีสวนลำไยไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังสวนติดลำเหมือง มีน้ำไหลตลอดทั้งปีค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชนนะคะ อยู่บ้านดอนชัย ตำบลยางคาม อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคาไร่ละ 520,000 บาท พร้อมโอนให้ค่ะ อยู่ห่างจากถนนสายหลักเชียงใหม่ฮอด 3.5 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่และเซ็นทรัลแอร์พอร์ต 35 กิโลเมตร สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่ ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ ในกรณีนัดหมายชม นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว และเพื่อประโยชน์ของตัวท่านด้วยนะคะ JK โน ขอนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นกันไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ